สวัสดีส้มซื่นคืนคืนทอง เสียงทองของใช้เสียงดังไปบ่ขาด มหาสังกาศโยกย้ายราศี เป็นฤดูแก้มกายสุริเยตย้ายกายแก้มราศี มือนี้เป็นวันดีวันประเสริฐ ฝูงมุขาทั้งหลายพำพอง มาดังล้อมพาขวัญละสาวันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวหวานสมลงเลี้ยงซ้อนมีสุงนางกะสิงคอนหาแพ้ห้องเฮามีบาสีผ้าเขามากเบ่งห้องพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันป่า ล้วนมา ลาของหอมหามามุนมอ ยามเมื่อตาเว้นหลอกหลับลงป่าแสงยามเมื่อแรงตาเว้นแดงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปอยู่ใต้ที่ใดทางใดขึ้นมาไว้ไว้เทียมคิงยาซาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงส้นป่าขวัญเจ้าไปทางดาแซมหญ้าแก้มเขาขวัญเจ้าอยู่น้ำเงาไม่ใหญ่ไพนา กา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ